สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Hansa Craft ค่ะ คลิปนี้นุ้ยจะมาแบ่งปันวิธีการทำโดนัทมัดผมแบบมีระบายน่ารักน่ารักแบบนี้ค่ะ จะเป็นแบบทูโทนนะคะ มีสองสีสองลายในชิ้นเดียวค่ะ เราก็จะใช้ผ้าสองชิ้นในการตัดเย็บ ซึ่งวิธีการทำง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ ก่อนที่จะไปดูขั้นตอนการทำนุ้ยฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ กดติดตาม Hansa Craft ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook ไอ จี และ TikTok ค่ะ พร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปเตรียมอุปกรณ์และลงมือทำกันเลยนะคะ ก่อนอื่นมาเตรียมวัสดุอุปกรณ์กันค่ะ มีผ้าค่ะ นุ้ยใช้เป็นผ้าคอตตอนจำนวนสองลายนะคะ อุปกรณ์ต่อไปยางยืด เพื่อนๆจะใช้เป็นยางกลมหรือยางแบนก็ได้นะคะ นุ้ยใช้เป็นยางแบนขนาดประมาณ สี่ถึงหก มิลค่ะ ต่อไปด้าย ปากกาหรือชอล์กเขียนผ้า ไม้บรรทัด กรรไกร เข็มหมุด เข็มเย็บผ้า และเข็มกลัดค่ะ เตรียมอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วมาเริ่มกันเลยนะคะ ตัดผ้ายาว เจ็ดสิบ เซน กว้าง สิบสอง เซน ลายละ หนึ่ง ชิ้นค่ะ ต่อไปนำผ้าทั้งสองชิ้นประกบด้านถูกเข้าด้วยกันค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ นำไปเย็บโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามา หนึ่ง เซนค่ะ เย็บริมเรียบร้อยแล้วกางผ้าออกค่ะ จากนั้นพับริมผ้าด้านข้างทบกันให้ด้านถูกประกบเข้าด้วยกันนะคะ วัดจากริมผ้าด้านบนลงมา สี่จุดห้า เซน และวัดต่อลงมาอีก สาม เซน มาร์กจุดไว้ด้วยนะคะ กลัดเข็มหมุดริมผ้าด้านข้างไว้ค่ะ นำไปเย็บโดยให้เย็บจากริมผ้าด้านบนมาจนถึงจุดนี้ที่เราวัด สี่จุดห้า เซน และในส่วนนี้ที่เราวัดไว้ สาม เซน เราจะเว้นไว้เราจะไม่เย็บนะคะ จากนั้นเย็บจากจุดนี้ต่อไปจนถึงริมผ้าด้านล่างเลยค่ะ เย็บเรียบร้อยแล้วนำไปรีดแบบตะเข็บค่ะ ก็จะได้ออกมาแบบนี้นะคะ ช่องที่เราเว้นไว้ก็จะเป็นช่องสำหรับกลับผ้าและใส่ยางยืดค่ะ จากนั้นให้พลิกผ้าด้านที่มีตะเข็บกลับลงไปด้านล่างค่ะ สำหรับริมผ้าส่วนบนให้พับทบเข้าหากันไว้ตรงกลางค่ะ ส่วนริมผ้าด้านล่างให้จับผ้าทั้งสองฝั่งอ้อมขึ้นมาทบเข้าหากันแบบนี้นะคะ จับผ้าให้ตะเข็บของทั้งสองฝั่งตรงกันค่ะ กลัดเข็มหมุดไว้นะคะ เราจะนำไปเย็บริมรอบทั้งชิ้นโดยใช้ความกว้างตะเข็บจากริมผ้าเข้ามาหนึ่งเซนค่ะ สำหรับวิธีการเย็บให้เพื่อนๆค่อยๆเย็บและดึงผ้าด้านในบนออกมาเรื่อยๆแบบนี้ค่ะ ให้เย็บจนมาบรรจบกับจุดที่เราเริ่มต้นเลยนะคะ เย็บเรียบร้อยแล้วให้กลับด้านถูกออกมาตามช่องที่เราเว้นไว้ค่ะ จากนั้นนำไปรีดนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราจะเย็บช่องใส่ยางยืดค่ะ ให้วัดจากริมผ้าด้านบนลงมาสี่เซน แล้ววัดจากริมผ้าด้านล่างขึ้นมาสี่เซนเหมือนกันค่ะ ขีดเส้นไว้นะคะ ให้วัดเหมือนกันรอบทั้งชิ้นค่ะ จากนั้นนำไปเย็บโดยรอบตามรอยเส้นที่เราขีดไว้ทั้งสองเส้นค่ะ ต่อไปใส่ยางยืดนะคะ ตัดยางยืดให้มีความยาว ยี่สิบ เซนค่ะ สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการให้โดนัทของเรามีความแข็งแรงทนทานมากขึ้น เราก็จะตัดยางเพิ่มเป็นหนึ่งเท่าเป็น สี่สิบ เซนนะคะ เวลาที่เราใช้เราก็จะพับเป็นสองทบค่ะ นุ้ยจะใช้ที่ สี่สิบ เซนนะคะ นำเข็มกลัดกลัดติดกับปลายยางยืดและร้อยเข้าไปในช่องที่เราเว้นไว้ค่ะ จากนั้นให้มัดปลายยางยืดติดกัน มัดให้แน่นๆเลยนะคะ และใส่ยางกลับเข้าไปด้านในผ้าให้หมดค่ะ ช่องใส่ยางยืดในจุดนี้ ถ้าเพื่อนๆอยากให้ชิ้นงานของเราเรียบร้อยมากขึ้น ก็ให้ใช้เข็มเย็บผ้าเย็บปิดด้วยนะคะ เย็บปิดเรียบร้อยแล้วให้เกลี่ยผ้าให้ย่นสม่ำเสมอเท่ากันทั้งชิ้นค่ะ โดนัทมัดผมแบบมีระบายน่ารักน่ารักของเราก็เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามหรรษาคราฟต์ในทุกช่องทางไม่ว่าจะเป็นช่อง YouTube แฟนเพจ Facebook ไอ จี และ TikTok ค่ะ สำหรับคลิปนี้นุ้ยลาไปก่อน สวัสดีค่ะ